สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมกลับมาพ้อกันกับมดนะคะแล้วก็มดมัดนะคะใน 3ช่องทางนะคะมด
ครับผม ครับ
Channel มดมัด Channel แล้วก็สั่งต่อน้ำโชคค่ะ
ครับ
มื้อนี้มาในคลิปของหลวงพี่ลึกลับนะคะท่านผู้ชมนะคะฟันธงมาเม็ดเดียวเน้นๆเลยนะคะท่านผู้ชมนะคะเป็นเลขเด็กน้อย
ครับผม ครับ ครับ เด็กน้อยก่อนเกณฑ์นะครับ
นั่งเล่นอยู่ผู้เดียวแล้วก็เว้านะคะท่านผู้ชมเว้าตัวเลขออกมาแล้วบังเอิญแม่ไปได้ยินนะคะท่านผู้ชมนะคะหลวงพี่เพิ่นก็ได้โทรมาบอกหมดนะคะเม็ดเดียวเน้นๆนะคะสิเป็นตัวใดนะคะเดี๋ยวเฮามาไปรับชมรับฟังคลิปนำกันนะคะท่านผู้ชมเนาะค่ะผู้ใดที่สนใจครีมเนาะค่ะฝากอุดหนุนครีมนำเนาะค่ะชุดนี้นะคะสบู่สีส้มสำหรับคนที่เป็นฝ้านะคะสีขาวสำหรับคนที่เป็นสิวนะคะท่านผู้ชมแนะนำว่าให้ใส่เป็นประจำอย่างต่อเนื่องนะคะท่านผู้ชมเนาะถ้าใส่เป็นประจำอย่างต่อเนื่องนะบ่สิวบ่ขึ้นฝ้าบ่ขึ้นแน่นอนนะคะท่านผู้ชมเนาะค่ะหรือว่าผู้ใดงบน้อยนะคะแต่ว่าอยากหน้าใสนะคะท่านผู้ชมสบู่เจแดงนะคะท่านผู้ชมเนาะก้อนละ130บาท 3ก้อน390น้องหมดจะส่งให้ฟรีนะคะท่านผู้ชมค่ะ
ครับผม อืม ครับ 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 ครับผมแล้วก็ FC ท่านใดที่อยากดูแลสุขภาพของเจ้าของนะครับ ผู้ใดที่ปวดกระดูกกระเดี่ยวปวดตามนิ้วมือนิ้วเท้าปวดตามข้อกระดูกนะครับผมแนะนำแคลเซียมผสมแมกนีเซียมนะครับ ตัวนี้จะเป็นยาเสริมกระดูกนะครับให้แข็งแรงขึ้นนะครับผมผู้ใดที่ปวดกระดูกกระเดี่ยวเป็นโรคเกาต์นะครับผมท่านผู้ชมครับรับประทานได้นะครับ
ค่ะ
ตัวนี้เป็นยาเสริมอาหารด้วยนะครับให้เด็กครับ
เป็นผลิต ภัณฑ์เสริมอาหารนะคะท่านผู้ชม
แม่นเป็นยาเสริมอาหารนั่นแหละก็เฮ็ดให้กินข้าวแซ่บนะครับนอนหลับสบายนะครับบ่เมื่อยนะครับท่านผู้ชมกระปุกละ550บาทครับผมอยากบอกว่าคุ้มแฮงนะครับผมแล้วเฮาส่งให้ฟรีพร้อมนะครับผม550บาทส่งฟรีทั้งแบบโอนเงินแล้วก็เก็บเงินปลายทางครับผม
เนี่ย
FC ท่านใดสนใจก็ตามเบอร์ที่ขึ้นโชว์ไว้ด้านล่างเลยนะครับผม
ลดอาการ
ครับ
เกร็งของหลอดลมอหย่างนี้
ครับ
คันผู้ใดทักเข้ามาในไลน์มันก็สิส่งอันนี้ลดความเครียดผ่อนคลายประสาทช่วยในการเจริญเติบโตของร่างกาย
อืม ครับ
เสริมมวลกระดูกและทำกระดูกให้แข็งแรงป้องกันการกระดูกเปราะและกระดูกพรุน
ครับ
ช่วยให้กล้ามเนื้อยืดหดตัวดีป้องกันการเกิดตะคริวปวดศีรษะไมเกรนป้องกันอาการข้อเสื่อมข้ออักเสบนะคะท่านผู้ชมนะคะลดอาการปวดข้อในผู้ป่วยโรคเกาต์นะคะ
ครับ ผู้ใดที่ มีอาการลุกไวและหน้ามืดหน้าวูบจั่งซี้ครับก็ตัวนี้ช่วยได้นะครับผมอ่ะครับผม
ค่ะเดี๋ยวเราไปฟังนำกันเนาะว่าหลวงพี่จะให้ตัวเลขมาเป็นตัวใดไปค่ะนมัสการค่ะหลวงพี่
ครับ
ไอ้โยมน้องมดซื้อหวยหน่อยนะ79ไอ้เลขเด็กมันบอกน่ะ
อ๋อเด็กที่ไหนบอกอะคะ
เด็กทารกน่ะมันยังไม่เข้าไอ้ศูนย์เด็กก่อนเกณฑ์หรอกมันยังอยู่กับแม่มันอยู่มันนั่งเล่นแต่กับมันคนเดียวมันนั่งเล่นของเล่นแล้วมันก็พูดเองของมันมัน
ครับ
ไม่มีใครถามมัน
79ครับ
ใช่ใช่79ซื้อไว้หน่อยนะเผื่อถูก
อืม ครับ
ตัวเดียวเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่แล้วชอบไหมล่ะเลขตัวนี้น่ะ
ชอบติด9อยู่ครับ
ชอบติด9อยู่ค่ะแต่ว่างวดนี้น้องมดยังไม่ได้ซื้อตัวไหนเลยน้องมดซื้อแค่43กับ
อ๋อ7 เออน่ะ
48งวดนี้
ครับ
79นะมันบอกว่า7 7แล้วแม่มันได้ยินเนาะ
ครับ
7อะไรลูก79แม่79เขาบอก
ค่ะ
พระอาจารย์นิมิตไหมครับมีนิมิตไหม
ซื้อไว้หน่อย ไม่ฝันเลย
อ๋อ
ไม่ฝันเลยไม่มีฝันหรอก
ครับ
ก็คือวันนี้ก็เป็นวันเกิดด้วยก็น่าจะ
อ๋อ
อ๋อ
ถูกแหละ
ครับ
ค่ะ
ก็ซื้อไว้หลายตัว
ค่ะ
เลขกองสลากก็ซื้อ
ค่ะ
ก็ถูกก็ดีจะได้ไปทำบุญต่อเนาะ
ครับ
ค่ะ
เสริมบารมี ก็ซื้อไว้หน่อยเด้อบอกเจ๊แดงด้วย
ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับผม
จ้าจ้าเจริญพร
ค่ะสาธุค่ะ ค่ะท่านผู้ชมหลวงพี่นะคะท่านผู้ชม
ครับ หลวงพี่วงใน
หลวงพี่เอาหลวงพี่ลึกลับเนาะค่ะท่านผู้ชมนะคะ
ครับ ครับ
เนาะเพราะว่าเพิ่นจะมีตัวเลขหลายตัวมาบอกอันนี้เลขเด็กน้อยมาบอกนะคะท่านผู้ชมนะคะ
ครับ เด็กน้อยอันก่อนเกณฑ์นะครับบ่ทันได้เข้าศูนย์เด็กเล็กด้วยซ้ำนะครับ
ก็น่าจะราวๆ2 ขวบนะคะประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมนะคะก็คือ
ครับ ครับ
เม็ดเดียวนะคะ79นะคะท่านผู้ชมนะคะถ้าบ่รู้ว่าจะซื้อได้บ่เด้อท่านผู้ชมนะคะลองไปหาเบิ่งนะคะ
ทรงๆว่าคือจั่งสิดังสิกันนี่ล่ะ79นี่
แม่นบ่แอดมินเดี๋ยวขออนุญาตเช็คเลย
คือจั่งว่าสิดังสิกันนี่แหละ
เช็คเลย
แม่นบ่
ใช่ใช่จริงๆค่ะจ่ายครึ่งหนึ่งนะคะท่านผู้ชมนะคะ
เพราะว่าเลข 79นี่มันเป็นเลขงามเลข ที่ว่าน่าจะมามีเปอร์เซ็นต์มาหลายงวดแล้วนะครับ
ค่ะ
เจ้ามือก็เลยว่ากันว่าอั้นไว้ดีกว่าตั้งแต่ต่องวดแล้วตัวนี้
ค่ะ
นะครับ7997นี่
นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวแปะตัวเลขให้ท่านผู้ชมที่หน้าจอกันเลยนะคะโค้งสุดท้ายแล้วขอให้ FC ทุกคนโชคดีเฮงๆรวยๆไปนำกันนะคะ
ครับผม
คลิปนี้เราจะมาไวไปไวนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าท่านผู้ชม
ครับ เวลามีน้อยครับ
จะได้ไป จับจองไว้ได้นะคะท่านผู้ชมเอาค่ะท่านผู้ชมส่วนปูบออยากดังนะคะหมดยังติดต่อปูบ่ทันใดนะคะท่านผู้ชมนะคะเนาะค่ะถ้าว่าเกิดว่าติดต่อปูใดแล้วเดี๋ยวจะลงคลิปให้เบิ่งนะคะท่านผู้ชม
ครับผม ครับ ครับผม
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ